น้ำไหลอ่อนเช็คแรงดันได้ง่ายด้วยขวดน้ำคลิปนี้เรามีเคล็ดลับดีๆจาก LMT Tools Trick มาแนะนำนะครับสำหรับการเช็คแรงดันน้ำด้วยขวดน้ำและการเลือกปั๊มน้ำ Mitsubishi R2 Series มาเริ่มกันที่วิธีการวัดแรงดันน้ำแบบง่ายๆด้วยการใช้ขวดน้ำและอุปกรณ์จับเวลาโดยเรามีสูตรการคำนวณแบบง่ายๆเริ่มด้วยการเปิดน้ำแรงสุดใส่ขวดน้ำและจับเวลาจนน้ำเต็มโดยในตัวอย่างขวดน้ำความจุ 1.5 ลิตรใช้เวลา 12 วินาทีวิธีการคำนวณคือการนำเวลาที่จับได้นำไปหาร 60 นะครับและคูณด้วยความจุของน้ำคือ 1.5 เราก็จะได้ปริมาณการไหลของน้ำ 7.5 ลิตรต่อนาทีนะครับโดยอัตราการไหลของน้ำที่น้อยกว่า 10 ลิตรต่อนาทีถือว่ามีแรงดันที่ต่ำนะครับโดยสาเหตุที่ทำให้แรงดันน้ำต่ำคือมีการซ่อมแซมท่อประปาภายนอกบ้านอาจจะทำให้การจ่ายน้ำจากภายนอกมาไม่เต็มที่การเปิดปิดวาล์วที่ไม่ถูกต้องวาล์วถูกปิดหรือเปิดไม่สุดทำให้น้ำไหลเข้าได้น้อยมีการรั่วซึมของท่อส่งน้ำก๊อกน้ำหรือวาล์วต่างๆภายในบ้านมีการอุดตันที่ก๊อกน้ำฝักบัวซึ่งเกิดจากตะกอนที่สะสมภายในท่อส่งน้ำการเปิดใช้น้ำพร้อมกันในหลายจุดน้ำจะถูกดึงไปตามจุดต่างๆทำให้แรงดันน้ำต่ำลงและปั๊มที่มีกำลังไม่พอกับการใช้งานก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แรงดันน้ำต่ำนะครับสำหรับการแก้ไขเบื้องต้นตรวจเช็ควาล์วน้ำแต่ละจุดว่ามีการเปิดปิดถูกต้องหรือไม่ซ่อมแซมจุดที่มีการรั่วซึมให้ทำการเปลี่ยนก๊อกฝักบัวหรือท่อส่งน้ำทำความสะอาดก๊อกน้ำหรือฝักบัวช่วยลดการอุดตันทำให้น้ำไหลได้ดีขึ้นปิดการใช้งานน้ำในจุดที่ไม่จำเป็นหรือใช้งานน้ำครั้งละจุดเพื่อให้การจ่ายน้ำเต็มที่และการเปลี่ยนปั๊มน้ำให้มีกำลังที่เหมาะสมกับการใช้งานภายในบ้านก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมนะครับโดยในคลิปนี้เรามีปั๊มน้ำรุ่นใหม่จาก Mitsubishi R2 Series มาแนะนำนะครับโดยจุดเด่นของปั๊มน้ำ Mitsubishi R2 Series เป็นปั๊มที่ทรงพลังแข็งแรงทนทานและยังประหยัดไฟมีมอเตอร์แข็งแกร่งทนทานรับประกันถึง 11 ปีใบพัดออกแบบใหม่ให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นจ่ายน้ำได้คงที่สม่ำเสมอมีการออกแบบชุดส่งน้ำแบบใหม่มีดีไซน์รูปตัว Y เพิ่มแรงส่งและมีเสียงที่เงียบขึ้นปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น 12% มาเริ่มกันที่ปั๊มน้ำรุ่น IP ปั๊มน้ำแบบอินเวอร์เตอร์ทำงานอัตโนมัติประหยัดไฟขึ้น 40% ด้วยมอเตอร์ DCBL นวัตกรรมล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่นมีชุดควบคุมระบบอินเวอร์เตอร์มีเซ็นเซอร์วัดแรงดันน้ำและปริมาณน้ำพร้อมแท้งไนโตรเจนเพิ่มแรงดันได้รวดเร็วและสม่ำเสมอส่งน้ำได้สูงสุด 73 ลิตรต่อนาทีเหมาะสำหรับบ้านขนาดใหญ่ที่ต้องการใช้น้ำ 1-10 จุดมาต่อกันที่ปั๊มน้ำรุ่น EP ปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติแรงดันคงที่รุ่นถังเหลืองขนาดเล็กมี flow switch เซ็นเซอร์วัดปริมาณการจ่ายน้ำที่แม่นยำมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เคลือบเรซินครอบทับด้วยกล่องเหล็กและกล่องพลาสติก 2 ชั้นและแท้งไนโตรเจนเพิ่มแรงดันได้รวดเร็วและสม่ำเสมอมี 7 รุ่นให้เลือกใช้งานมีรุ่นสำหรับบ้านขนาดเล็ก 1-2 ชั้นบ้านขนาดกลาง 3-4 ชั้นและบ้านขนาดใหญ่ที่ต้องการใช้น้ำ 1-12 จุดมาต่อกันที่ปั๊มน้ำรุ่น WP ปั๊มน้ำแบบอัตโนมัติรุ่นถังกลมยอดนิยมมีอุปกรณ์เติมอากาศช่วยให้แรงดันสม่ำเสมอตัวถังทนทานสูงไม่เป็นสนิมมี 9 รุ่นให้เลือกใช้งานมีรุ่นสำหรับบ้านขนาดเล็ก 1-2 ชั้นบ้านขนาดกลาง 3-4 ชั้นและบ้านขนาดใหญ่ที่ต้องการใช้น้ำ 1-12 จุดและปั๊มน้ำรุ่น CP ปั๊มน้ำแบบธรรมดาสำหรับส่งน้ำจากบ่อถึงถังพักน้ำไปยังถังเก็บบนอาคารควบคุมการทำงานด้วยลูกลอยไฟฟ้ามี 2 รุ่นให้เลือกใช้งานสำหรับอาคารสูงเช่นหอพักสำนักงานออฟฟิศคอนโดโรงแรมและรีสอร์ทโดยปั๊มน้ำ Mitsubishi R2 Series ถูกแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มเพื่อความเหมาะสมสำหรับการใช้งานและยังประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับ 5 ดาวอีกด้วยนะครับและกลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับดีๆจาก LMT ToolsTrick ในคลิปถัดไปนะครับ